เวลาเราพูดถึง Apple เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะนึกถึง iPhone ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยบริษัทนี้เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากนะครับ มูลค่ากว่า 3.4 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว แต่รู้ไหมครับว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันมีความขัดแย้งบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ ซ่อนอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
3.4 ล้านล้านดอลลาร์ โห แค่ฟังตัวเลขก็อึ้งแล้วใช่ไหมครับ คือมันใหญ่กว่า GDP ของประเทศส่วนใหญ่บนโลกนี้ซะอีกนะฮะ เนี่ยแหละครับ คือมูลค่าของ Apple ณตอนนี้เลย แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำถามที่สำคัญมากเลยว่า พอใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย จะโตต่อไปยังไง หรือว่าเอความใหญ่โตนี่แหละ ที่จะย้อนกลับมาเป็นจุดอ่อนของตัวเอง
โอเค ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องความเสี่ยงอะไรต่างๆ เนี่ยนะฮะ เราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานของ Apple กันก่อนเลย คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่บริษัทธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันเหมือนกับป้อมปราการทางการเงินที่แบบแข็งแกร่งมากๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าตัวเลขที่สร้างกำแพงของป้อมนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่แหละครับ ตัวเลขที่อยู่เบื้องหลังป้อมปราการของ Apple ที่ว่า คือลองดูตรงเงินสดในมือสิครับ 133 พันล้านดอลลาร์ เฮ้ย เยอะขนาดที่ว่าเอาไปซื้อบริษัทอย่างดิสนีย์ได้ทั้งบริษัทเลยนะ แล้วยังมีเงินเหลืออีกเพียบเลยด้วยซ้ำ ยังไม่พอนะครับ ไปดูที่อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin 47%แปลง่ายๆก็คือขายของได้100เนี่ย Apple เก็บเข้ากระเป๋าเป็นกำไรไปแล้ว 47 บาท โหดมาก นี่แหละครับคือรากฐานที่ทำให้บริษัทนี้มันแข็งแกร่งแบบสุดๆ
แล้วคำถามคือ เงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ อะไรคือเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนป้อมปราการหลังนี้อยู่ เอาละเรามาลองเปิดฝากระป๋องดูเครื่องยนต์ทำเงินของ Apple กันหน่อยดีกว่าครับ
แน่นอนครับ ไม่ต้องเดาเลย iPhone ยังคงเป็นพระเอกเหมือนเดิม เป็นหัวใจหลักเลย สร้างรายได้เกินครึ่งหนึ่งของทั้งหมดให้บริษัท แต่สิ่งที่น่าสนใจและต้องจับตามองจริงๆเนี่ยคือส่วนที่เป็นบริการครับ คือส่วนนี้มันโตเร็วมากๆ แล้วหลายคนมองว่านี่แหละคืออนาคตของ Apple เลยนะ เพราะว่าธุรกิจบริการเนี่ยกำไรมันสูงกว่าขายของ และที่สำคัญคือมันช่วยล็อกให้คนยังต้องใช้ของ Apple อยู่ในระบบนิเวศของเขาต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราบอกว่า Apple คือป้อมปราการใช่ไหมครับ จุดแข็งพวกนี้ก็เปรียบเสมือนคูเมืองที่ล้อมรอบป้อมปราการเอาไว้อีกชั้นหนึ่งเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เจ้าระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันเนี่ยที่ทำให้การจะย้ายไปใช้ยี่ห้ออื่น มันเป็นเรื่องยากมาก แบบว่ามันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงอะครับ หรืออย่างการที่เขาทำชิป Apple Silicon ขึ้นมาใช้เองเนี่ยก็ทำให้ควบคุมประสิทธิภาพได้ดีกว่าคู่แข่งไปอีกขั้น นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตั้งราคาสินค้าได้แพงขนาดนี้ แต่คนก็ยังยอมจ่ายยังภักดีกับแบรนด์แบบไม่เสื่อมคลายเลย พอฟังมาถึงตรงนี้ทุกอย่างมันดูแข็งแกร่งดูสมบูรณ์แบบไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่กันนั่นแหละคะเวลาที่อะไรมันดูดีเกินไปเนี่ย มันก็มักจะมีคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ มันจะดีเกินจริงไปหรือเปล่า เพราะถึงแม้จะเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มันก็อาจจะมีรอยร้าวซ่อนอยู่ก็ได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เมฆพายุเนี่ยมันกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นที่ตรงไหน
และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย Apple ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเองหรือเปล่า หรือพูดง่ายๆ คือใหญ่เกินไปจนเป็นภัยต่อตัวเองไหม คำถามนี้เป็นหัวใจหลักเลยนะฮะ ของฝั่งที่เขากังวลเกี่ยวกับอนาคตของบริษัท ซึ่งความขัดแย้งของเรื่องนี้เราจะเห็นภาพชัดเจนมากๆ ในสไลด์ต่อไปเลยครับ นี่เลยครับ ภาพนี้มันสรุปความขัดแย้งได้ดีมากจริง ๆ คือไอ้สิ่งที่เป็นจุดแข็งที่สุดของ Apple ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ ก็คือระบบนิเวศที่เขาควบคุมทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จเนี่ยแหละ ดันกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน เพราะมันกลายเป็นเป้าให้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลก จ้องจะเล่นงานอยู่ตลอดเวลา มันคือดาบสองคมของจริงเลยครับ คำพูดจากนักวิเคราะห์คนนี้กำลังจะบอกเราแบบตรงๆเลยว่า ราคาหุ้นของ Apple ตอนนี้มันแพงมากแล้วนะ คือด้วยอัตราส่วน PE ที่ประมาณ 35 เท่าเนี่ย มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังกับ Apple ไว้สูงมากมาก สูงแบบสุดๆเลย ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Apple แทบจะห้ามทำอะไรพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็มีโอกาสเจ็บหนัก และตัวเลขในตารางนี้ก็มายืนยันคำพูดเมื่อกี้เลยครับ ชัดเจนมาก ลองดูสิครับว่านักลงทุนเนี่ยยอมจ่ายเงินซื้อหุ้น Apple แพงกว่าคู่แข่งอย่าง HP หรือ Dell ไม่รู้กี่เท่าตัวเลย คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขแล้วล่ะ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยว่า Apple ไม่ใช่แค่บริษัทขายฮาร์ดแวร์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแบรนด์ เป็นบริการที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าการเดิมพันสูง ความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วย นอกจากเรื่องราคาหุ้นที่แพงแล้วเนี่ยนะฮะ มันยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ยังต้องพึ่ง iPhone มากเกินไป ทั้งๆ ที่ตลาดมันก็เริ่มจะอิ่มตัวแล้ว หรือการที่ตอนนี้ถูกมองว่าเฮ้ย Apple ตามหลังคู่แข่งในสงคราม AI หรือเปล่า เรื่อง generative AI เนี่ย แล้วก็ยังมีเรื่องเศรษฐกิจโลกอีก ที่ถ้ามันไม่ดีคนก็อาจจะไม่อยากควักเงินซื้อของแพง ๆ ก็ได้จริงไหมครับ และความท้าทายของ Apple เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องธุรกิจภายในอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังลามไปถึงเกมใหญ่ระดับโลก บนกระดานหมากรุกที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ซึ่งในเกมนี้เนี่ย Apple ถือเป็นผู้เล่นตัวเป้งคนหนึ่งเลย แล้วการเดินหมากผิดแค่ตาเดียว อาจจะส่งผลกระทบที่แบบมหาศาลได้เลย ไทม์ไลน์ที่เราเห็นอยู่นี่มันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศไกลตัวเลยนะฮะ แต่มันคือภาพจริงของสงครามการค้าที่กำลังดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วทุกการตัดสินใจเรื่องกำแพงภาษีเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรง ปั้งเข้ามาที่ต้นทุนการผลิตของ Apple เต็มๆเลยครับ ซึ่งสุดท้ายก็อาจจะหมายถึงราคา iPhone ที่แพงขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ และนี่คือตัวเลขที่จับต้องได้ของผลกระทบที่ว่าครับ 1.1 พันล้านดอลลาร์ นี่คือต้นทุนจากภาษีที่คาดว่า Apple อาจจะต้องจ่ายเพิ่มภายในไตรมาสเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่คาดการณ์กันเล่น ๆ นะ แต่มันคือผลกระทบทางการเงินจริง ๆ ที่เกิดจากความขัดแย้งบนเวทีโลกเลยล่ะครับ แต่แน่นอนครับบริษัทระดับนี้เขาไม่มานั่งรอรับความเสี่ยงเฉย ๆ อยู่แล้ว Apple เองก็กำลังเดินเกมรุกเหมือนกันครับ ทั้งการพยายามกระจายฐานการผลิต ย้ายไปอินเดียบ้าง เวียดนามบ้าง เพื่อลดการพึ่งพาจีนลง และก็ยังมีการประกาศเพิ่มเงินลงทุนแบบมหาศาลในสหรัฐอเมริกา ก็เพื่อตอบสนองต่อแรงกดดันทางการเมืองที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ เอาละครับ พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแล้ว ทั้งด้านที่เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และด้านที่มีรอยร้าวที่น่ากังวลคำถามต่อไปก็คือ แล้วตลาดการเงินล่ะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Wall Street เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงคำตัดสินของพวกเขาเป็นแบบไหน ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพเลยครับว่า แม้แต่นักวิเคราะห์เองก็ยังเสียงแตกเลย คือมันมีทั้งฝั่งที่ยังแนะนำให้ซื้อ เพราะเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของระบบนิเวศ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มมีคนแนะนำให้ถือ หรือแม้กระทั่งขายแล้วนะฮะ เพราะเริ่มกังวลด้วยความเสี่ยงทั้งเรื่องกฎระเบียบ ทั้งเรื่องราคาหุ้นที่มันแพงไปแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนภาพความขัดแย้งที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้เป็นอย่างดีเลยครับ และดูแผนภูมินี้สิครับ มันยิ่งตอกย้ำความไม่แน่นอนเข้าไปอีก คือนักวิเคราะห์ที่มองโลกในแง่ดีสุดๆ เลยเนี่ย เขาคิดว่าหุ้นอาจจะไปได้ถึง 300 ดอลลาร์เลยนะ แต่ในทางกลับกันคนที่กังวลที่สุดก็มองว่า เฮ้ย มันอาจจะร่วงลงไปเหลือแค่ 175 ดอลลาร์ก็ได้ คือไอ้ช่องว่างระหว่างราคาสูงสุดกับต่ำสุดที่มันกว้างขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนเห็นชัดๆเลยครับว่าอนาคตของ Apple เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกยาวเลย
และสุดท้ายนี้เราขอทิ้งท้ายการวิเคราะห์ข้อมูลครั้งนี้ไว้ด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดครับว่า ท่ามกลางแรงกดดันที่มันเพิ่มขึ้นจากทุกทิศทุกทางแบบนี้ นวัตกรรมของ Apple จะยังแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะความท้าทายทั้งหมดนี้ไปได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือคำถามที่มีมูลค่าถึง 3.4 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งคงมีเพียงแค่อนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้